ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาดูไร่มันของลุงไหมนะคะอำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นค่ะ
เพื่อกันนอนเพื่อกันนอน
ก็มีพื้นที่อยู่สองไร่ครึ่งนะคะสองไร่ครึ่ง
ลองเลย
ปลูกมันตรงนี้ก็คือใช้ V-Planta ของเราตั้งแต่เริ่มต้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ขั้นตอนเริ่มต้นตั้งแต่แช่ท่อนมันเลยใช่ไหมคะ
แค่ท่อนแค่ท่อนมัน
แช่ท่อนมันนี่ใช้เยอะเท่าไหร่คะ
ประมาณสี่ช้อน
สี่ สี่ช้อนกับน้ำ
สี่ช้อนต่อน้ำสองร้อยลิตร
สองร้อยลิตรนะคะ แล้วก็แช่ท่อนมันสิบห้านาที ถูกไหมคะแช่สิบห้านาทีนะคะ ทีนี้พอแช่ต้นมันเสร็จแล้วเนี่ย น้ำที่เหลือเอาไปทำอะไรคะ
เอามาฉีดครับ
อ๋อ ฉีดเขาเรียกว่าฉีดปรับปรุงดินก่อนที่จะปลูกใช่ไหมคะอันนี้ได้ประโยชน์มากเลยนะคะ
ใช่ใช่
แล้วพอใช้แล้วเนี่ย พอเราปลูกขึ้นมาทุกสิบห้าวันเราฉีดอีกใช่ไหมคะ
ใช่
ทีนี้เป็นการฉีดพ่นละอองฝอยนะคะ ตอนนี้ฉีดได้กี่วันแล้วคะ กี่รอบ
ฉีดได้สามรอบ
สามรอบ รอบละสิบห้าวันก็คืออายุสี่สิบห้าวันนะคะสำหรับสำหรับมันสอง
รอบละสิบห้า
มันแล้วเนี่ยผลผลิตจะได้เท่าไหร่ ปกตินี่สองไร่ครึ่งกู้แล้วได้ผลิตผลเท่าไหร่คะ กี่กิโลกี่ตัน
ประมาณสิบตัน
สิบตัน
สิบตัน
กับสองไร่ครึ่งที่ที่ได้เรามาแนะนำใช่ไหมคะ
อืม ใช่
รู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
รู้สึกภูมิใจดีใจ
บรรยายเลยค่ะ
ดีใจเป็นมันสวยใบสวยใบใหญ่
ค่ะ
ไม่เหมือนแต่ก่อน
ค่ะ
แต่ก่อนผ่านไปผ่านมาไม่อยากมอง ไร่มันตัวเองเลย
เดี๋ยวนี้ผ่านมาก็มองจนเหลียวหลังใช่ไหมคะ
แต่ในมอง ตอนค่ำหัวค่ำก็ ตั้งซาเล้งผ่านมา ดูก่อนค่อยเข้าบ้านครั้งครั้งละช้อน
หนึ่งช้อน
ช้อนช้อนตัด
ค่ะ สามช้อนปาดนะคะสามครั้งครั้งละหนึ่งช้อน
สามช้อนตัด
ก็คือขอขอบคุณคุณลุงหมายด้วยนะคะ ค่ะขอบ